สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่กำลังขึ้นบาร์กันนะคะ พรุ่งนี้ทีม survey มายิงหมุดให้ และอีกวันหนึ่งวันศุกร์ก็จะเป็นการเจาะเสาเข็ม แปลงนี้ลูกค้าแบบมาจองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็โทรมาบอกว่า เลิกเสาเอกเร็วมากนะคะ ก็เลย รีบเตรียมตัวกันนิดนึง บางทีเลิกเสาเอกลูกค้ามาแล้ววันดีของเขาเราก็อ่ะโอเค ถ้าไหวเราก็รีบลุยให้นะคะ นี่จะเป็นแปลง โครงการ6ของเรานะคะ ตรงนี้ ที่ดินแบบ slope ของเขา แต่ก็แบบไม่ได้ slope มาก แต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่ที่ ระดับที่ slope ที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ลาดลงไป ที่ไหนคะพี่เปิ้ลน้องไม้อยู่หลังบุญถาวรบางเสร่จ้ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ แต่ว่าพี่เปิดแปลงหนึ่งเป็นตรงเนี้ยข้างหลังท้ายโครงการอะ มีลูกค้าอยากได้ชั้นเดียวก็เลยปล่อยท้ายโครงการเป็นชั้นเดียวนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่มัน slope ลง ทีเนี้ยถ้า เราแบบไปปล่อยบ้านชั้นเดียว แล้วอยู่ระหว่างบ้าน2ชั้นอะ บรรยากาศมันจะไม่ดีสำหรับบ้านชั้นเดียวเขานะคะ ก็เลยอ่ะพอปล่อย2แปลงหลังได้ ก็พอจะปล่อยได้ก็โอเค ทีเนี้ยมีลูกค้าจองแล้วแปลงนี้ วางแปลงนี้นะคะ70ตารางวา นี่ดูถนน แปลงนี้เนี่ยตอนปักหมุดนะคะ เอ้ยตอนรังวัดแบ่งแยกเนี่ย เสาไฟต้นนี้เนี่ย มันไปกินอยู่ในที่นะคะ มันอยู่กินอยู่ในที่เลยเนี่ย เดี๋ยวแปลงเนี่ยจะต้องไปทำเรื่องขอให้เขาขยับเสาไฟนะคะ ตามที่รู้มานะคะ ตามที่รู้มาก่อนเนี่ย คือถ้าเสาไฟมันมาอยู่ในที่เนี่ย ค่าใช้จ่ายจะต้องเป็นของการไฟฟ้าเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปคุยก่อนค่ะ เราก็ลืมไอ้วันที่เขาเพิ่งรังวัดใหม่ๆอ่ะ ก็ลืมไปแจ้งนะคะ ว่ามันมาอยู่ในที่เนาะ ทีนี้ไม่รู้เขาจะเชื่อหรือเปล่าว่ามันอยู่ในที่จริงๆ แต่ตามถนนมันก็ตามถนนถ้าลากไปมันก็ ไปตรงนู้นอ่ะ ก็กินเข้ามาจริงๆ เช้าๆเฮียจะยุ่งนะคะ เวลาเขาแบ่งที่นะคะ เฮียก็จะให้เอาพวกไม้เหล่าไม้เป๊กอะมาตีแทนหมุดก่อน ตีแทนหมุดก่อนนะคะ แล้วก็สเปรย์ไว้ ก็จะได้เห็นแบบ ขอบเขตชัดเจนนะคะ จะเห็นถ้าไกลๆก็จะเห็นพวกหมุดแดง ไม้เป๊กหัวแดงๆอยู่ ไปดู ฟังเฮียฝอยกับลูกน้องเขาพูดอะไรเขาคิดอะไร
เดี๋ยวผมเคลียร์เองใช่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่ เดี๋ยวผมเคลียร์เองไม่เป็นไรใช่ก็คือ น่าจะได้รื้อตอนที่รถมาเอาดินเข้าคานอ่ะ ตอนเอาดินเข้าคานเนี่ยผมให้เขานั่นเลยเดี๋ยวผมดูเคลียร์กับแปลงนี้เอง
มันโยเลยเฮีย
ใช่เขาทำไม่เป็นไงเขา
มันล้มมา
เอาเสาสำเร็จกับ ไออิฐบล็อกก่อไปบนนี่เลยแล้วมันกันดินบน
บนอะไรอ่ะบนดินหรือว่าบนคาน
แล้วเขาน่าจะทำเป็นแค่เทลีนเฉยๆอ่ะ มันจะไปอยู่ได้ไงมันก็ไม่อยู่เลยมันก็ล้ม
โอ้เหรอ โอ้นี่นะคะนี่เอ็นมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เคลียร์เดี๋ยวคุยกับเจ้าของที่บอกเดี๋ยวเราทำให้
อ๋อ
ข้างล่างเราอ่ะจะต้อง หล่อขึ้นมาหรือไม่ก็เบิ้ลสองแล้วก็ เกาะปูนเข้าไปข้างใน
อ๋อขอบคุณใส่
ใช่เหมือนที่เราทำทางนู้นไงนั่นแหละข้างล่างเบิ้ล เอานี่ชะอมไม่เอาไปผัดไข่อ่ะ
หอมใช่
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เก็บไปแล้ว อย่างนี้เรียกแก่ใช่ป่ะ
เด็ดตายไปแล้วเขาเด็ดตายไปแล้ว
อ๋อขึ้นบาร์เรียบร้อยแล้วเหรอเฮีย
ก็ใช่รอ survey
survey มาพรุ่งนี้
ใช่
โอเคนี่พาเพื่อนๆไลฟ์ดู ขึ้นหัวข้อไว้ว่าเฮียพาลูกน้องขึ้นบาร์
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมคะ
ก็คือเขาเน้นประหยัดแหละแล้วก็ช่างเขาก็ ไม่ได้แนะนำเจ้าของที่ด้วย เขาใช้วิธีคือใช้เสา สำเร็จอะก็คือเป็นเสาพวกเสาลวดหนามอะเสาทำรั้วลวดหนามอะ
อ๋ออะไรเหรอนี่คือพูดอะไรรั้วเนี่ยพาไปดูหน่อย
รั้วที่มันล้มไงบางคนจะทำอยากจะทำรั้วกันดิน ก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะไม่งั้นมันก็จะเสียของแบบนี้ นะ
เสียค่าทำไปแล้ว
แต่ว่าใช่มันเสียค่าทำโดยเปล่าประโยชน์ไหนๆคุณก็จะเสียตังค์แล้วอ่ะ
อืม
คือแล้วก็ข้างล่างอ่ะเห็นนะไม่มีคานก็คือ
โอ้โห
เขาน่าจะใช้วิธีการเทเหมือนเทลีนอ่ะเทลีนบางๆเฉยๆ นะตั้งเสาเป็นรั้วลวดหนามขึ้นมาก่อนแล้วเทลีน แล้วก็เอาอิฐบล็อกไปก่อแล้วก็เติมดินเข้ามา
อืม
นะมันก็สูงประมาณเกือบเมตรนะ2 4 6 8จริงๆน่าจะเกือบเมตรแหละ80เซนถึง1เมตรนะ80เซนถึง1เมตรก็เป็นรั้วก็เป็นกำแพงกันดินปกติที่เจอได้บ่อยนะ80เซนถึง1เมตรเนี่ย มันไม่มีทางอยู่อยู่แล้วนะมันก็จะล้มหมดเพราะดินมันจะดันออกมา เดี๋ยวก็คือ
นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเอ็น
ใช่เดี๋ยวหน้าที่เราก็คือเดี๋ยวเราจะต้องคุยกับเจ้าของที่นะว่าขอ รื้อออกแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ นะ
โอ้ข้างนี้ก็บวม
ใช่ เนี่ยหลักเขตเราอยู่ตรงนี้นี่หมุดอยู่นี่พอดีเลย
ไหน
นี่หมุดอยู่นี่พอดีเลย นะ เนี่ยเห็นปะ กำแพงเนี่ยมันล้มเข้ามาฝั่งเราเห็นไหม
นี่ไงหมุด
เนี่ยถ้าเรายิงไปตรงๆเนี่ย กำแพงมันล้มมาฝั่งเรา
กำแพงมันแบะมานะคะ
ใช่ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกับเจ้าของที่ว่าเดี๋ยวเราจะรื้อตรงนี้ออกนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้ ประมาณนั้น เนาะที่ดินก็มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ที่มันยังเป็นป่าเป็นหญ้าอย่างนี้แหละ กว่าที่มันจะเสร็จสมบูรณ์มันก็ต้องใช้เงินใช้เวลาพอสมควรนะ
ขึ้นบาร์เสร็จปุ๊บบาร์คืออะไรเฮีย
บาร์ไม้บางคนอาจจะเป็นบาร์เหล็กบาร์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่มันทำไว้เพื่อเป็นกรอบนะตีกรอบคร่าวๆก่อนว่าบ้านเราอ่ะมันจะอยู่ในกรอบนี้แล้วก็แนวเสา แนวคานที่เราจะทำงานเนี่ยมันจะอยู่บริเวณไหนบ้างอยู่จุดไหนบ้างคร่าวๆก่อนมันจะเป็น
อืม
area เฉยๆว่าอยู่คร่าวๆตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้กล้อง survey ในการยิง
อืม
เพื่อหาจุดที่แม่นยำที่สุด
อืม
นะครับเพื่อให้บ้านมันออกมาแล้วได้เหลี่ยมได้ฉากที่สุดนะ ถามว่าช่างคนชำนาญอ่ะดึงจับฉากเองได้ไหมดึงจับฉากเองได้นะถ้าบ้านง่ายๆเนี่ยดึงได้ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยผมก็จะมีทีม survey ประจำอยู่แล้วนะเขาก็จะมาทำให้
ค่ะ
ก็จะแม่นยำกว่าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะ
เราควรจะ save ไหมถ้าใช้คนทำคนหาฉากอะไรมันจะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประหยัดงบหรือเปล่าตรงนี้บางทีหลังนึงเล็กๆอย่างเงี้ย 2-3 พันบาท นะ 2-3 พันบาทก็ แล้วแต่ว่าเราจะประหยัดหรือเปล่านะถ้าเราจะประหยัดก็ บางคนคิดว่า 2-3 พันมันเอาไปซื้ออะไรได้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าสำหรับผมมองว่ามันคุ้มกว่าที่จะได้เหลี่ยมได้ฉากสำหรับตัวบ้านนะถ้าหลังใหญ่ก็ 3-4-5 พันแล้วแต่ขนาดนะใหญ่มากก็อาจจะหลายพันหน่อยนะถ้าเยอะๆบางทีก็คิดเป็นจุดมันก็จะถูกลงมาแต่ว่าหลายจุดอะไรเงี้ยครับอย่างพวกอาคารอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยครับหรือเป็น
อืม
ทาวน์เฮาส์ที่มันจะเป็นแผงใหญ่นะมันยิงหลายจุดอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะคูณด้วยจำนวนจุด นะครับ
ทำไมเฮียไม่เลือก ที่จะ save อ่ะ
มันไม่คุ้มถ้าเกิดว่าเบี้ยวอ่ะมันไม่คุ้ม
อ่า
มันไม่คุ้ม
มันมีโอกาสมาก
มันมีโอกาสสูงเนาะเพราะว่าอันนี้เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะกับการที่ใช้ระบบ manual ก็คือใช้คนในการจับฉากจับอะไรมันมีโอกาสที่
อืม
ไหนจะลมเอ่ยไหนการแบบว่าคนพักผ่อนไม่พอ สายตาเอียง
อืม
อะไรเงี้ยมีผลหมดนะบางทีเล็งแล้วมันเอียงแค่1 องศามันก็ทำให้มีผลกระทบ
โอ
ได้
้
เราก็จึงจะไปเจอช่างที่เขาชอบดัดเสา
โอ้
เห็นไหมที่เขาชอบดัดเสานะผมเชื่อว่าเพจเราคงคนผู้ชมคงได้เคยเห็นแหละดัดเพื่อกลับให้อยู่ในแกนไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นบางทีมันเกิดมาจากพวกนี้แหละ
ดัดกลับเข้ามาในแกน อืม อืม คือต้นตอมันเบี้ยวซะแล้วอ่ะ
ใช่
มันจะให้ตรงมันก็ยากอะงานต่อไปอะเนาะ
ครับ ครับ
อืม
พอดีวันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ชุดเรียบร้อยนะเพราะว่ามันเละนะก็ไม่อยาก
อ่ะทีนี้พอขึ้นบาร์แล้วทำไมต้องขึงเอ็นอะเฮียเนี่ย
หาแนวคร่าวๆเฉยๆหาแนวคร่าวๆเฉยๆ
อ๋อเพื่อนๆเห็นเอ็นไหม
เพราะลูกน้องก็จะได้รู้แนวคร่าวๆ
นี่นะคะมันก็จะพอขึงไป ด้านนี้แล้วก็มันก็จะมีจุดตัดกับที่ขึงจากด้านนี้ไปด้านนู้นอีก ก็จะเห็นพอจุดตัดกันแล้วก็พอจะรู้แล้วว่าไอ้เสาบ้านมันอยู่ตรงไหนใช่ป่ะเฮีย
ใช่ใช่ center เสานะน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แต่ยิง
เนี่ยคือ
survey แล้วเนี่ยมันอาจจะขยับนิดหน่อยอยู่ใน area
อืมอืม
นี้แต่ตอนนี้คือเราแค่ต้องการให้รู้คร่าวๆก่อน
หาช่วงไปก่อนพอ
หาช่วงไปก่อนเฉยๆแม่นครับแม่น
ทีม survey ลงก็จะแม่นเลย อืม
ครับ
อีกอย่างการขึ้นบาร์นะคะ เวลาช่าง survey มาเนี่ย เราก็จะทำหมุดอ้างอิงได้
ครับ
โยงไปที่บาร์
ครับโอเคงั้นขอตัวก่อนพอดีงานเยอะนะต้องไปทำงานเอกสารต่อ
โอ้เช้าเช้ามี90คนน่ะ FC เฮียนี่เป็นโครงการ6นะคะ นี่นะคะที่ slope ลงมาสวยงาม ปูอ๋อลูกค้าจองละ3หลังแล้วก็อีกหลังหนึ่งกำลังเช็คเครดิตนะคะคาดว่า มีโอกาสวางจองนะคะ4หลัง นี่หลังนี้วันก่อนที่บอกว่าเทไป22คิวนะคะบวกกับเสา หลังนี้รวมกัน22คิว เช็คสภาพอากาศกันแต่เช้า นี่เป็นบ้านหน้ากว้างมาก2ชั้นด้วย ราคาดีสุดๆแบบพลาสติกนะคะใช้ง่ายของ Sun of Wood แล้วก็เมื่อวันจันทร์ก็ ให้เครนมาช่วยเท
ก็
อ้าวเดี๋ยว
ยังมีคนอยู่ไหม
มี
77โอเค หลายๆคนนะจริงๆแล้วเนี่ย การหล่อชั้น2นะครับถ้าทำได้ตั้งแต่ชั้น1ก็จะดีเนาะจริงๆการหล่อพื้นเนี่ยมันก็ควรจะหล่อไปเป็นชิ้นเดียวกับคานห้องน้ำเอ่ยหรือว่าพื้นที่เป็นพื้นสแลบควรหล่อไปเป็นชิ้นเดียวนะครับเราสังเกตเห็นนะมันจะมืดๆเห็นไหมก็คือตรงนั้นนะเป็นพื้นสแลบกับเป็นพื้นของห้องน้ำ ที่เราหล่อไปเป็นชิ้นเดียวกับคานเลยนะครับถ้าเราเจอช่าง
อ๋อ
ที่หล่อแยกชิ้นหล่อแยกชิ้นนั่นหมายความว่าเขาจะหล่อคานขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตั้งแบบ หล่อพื้นอันเนี้ยเป็น
พื้นห้องน้ำมันเหรอ
ใช่พื้นห้องน้ำหรือที่เป็นพื้นสแลบเนี่ยพวกนี้จริงๆควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะรั่วมันจะมีสูงคอนกรีตมันจะเป็นคนละชิ้นกันนะจริงๆการหล่อคอนกรีตที่ดีคือต้องหล่อเป็นชิ้นเดียวแบบนี้
อืม
ข้างล่างเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ด้วยก็จะดีอ่ะหล่อไปกับพื้นเลยนะครับที่เป็นพื้น
อืม
slab on beam
ยุงเฮีย
พื้น slab on beam ต้องหล่อไปเลยจริงๆอ่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยการทำงานของชั้นล่างเนี่ยมันอาจจะเกิดความยุ่งยากเพราะว่ามันมีในเรื่องของดินมันมีในเรื่องของท่อปลวกอะไรแบบเนี้ยช่างเลยทำการแยกแต่ถามว่าจริงๆอ่ะสำหรับอาคารเล็กอ่ะมันก็ยังพอยอมรับได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะควรจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน
อืม
แต่ชั้น2เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ควรจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่ควรจะแยกนะครับผมเคยเห็นหลายหลังนะเขาแยกชิ้นแล้วมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าน้ำในห้องน้ำมันจะชอบรั่วลงมาข้างล่างเพราะว่ามันเป็นคนละชิ้น
อืม อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้คอนกรีตควรจะผสมกันซึมมาเลยสำหรับพื้นที่เป็นพื้นหล่อโดยเฉพาะชั้น2ชั้น1บางทีเขาก็ผสมมาเลยนะไม่ให้รั่วลงดิน
เราต้องระบุไปตั้งแต่เราสั่งคอนกรีตใช่ปะเขาจะรวมราคามาเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาจะรวมเลยบอกรวมกันซึมก็คิวหนึ่งเขาก็จะผสมมาอยู่ที่ประมาณ70
บวกเยอะไหมเฮีย
ถึง 100 บาทต่อคิวนะครับแล้วแต่ที่แล้วแต่ร้านเนาะ
อืมอืม อ๋อนึกว่าเรามาทำเอง
ควรจะผสม mix มาเลยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปประหยัดของแบบนี้
กรณีที่เราเรียกรถอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่ก็คือหล่อเป็นชิ้นเดียวกันนะ หล่อเป็นชิ้นเดียวกันนะครับถ้าทำได้ตั้งแต่ข้างล่างก็ดีนะครับแต่บางคนถ้าทำไม่ได้หรือมันติดท่อปลวกหรือติดท่ออะไรก็แล้วแต่การทำงานเนี่ยสำหรับอาคารเล็กอาจยังพอยอมรับได้นะครับแต่ถ้าหล่อเป็นชิ้นเดียวกันได้ก็จะดีครับเนาะ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนว่า
ฝากทริค
ที่เฮียบอกว่ามันมืดๆเนี่ยมันก็คือ
ครับ ฝากทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า
หล่อพื้นไว้แล้ว
มันเป็นสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าถ้าเราหล่อชั้น2แล้วเราไม่หล่อเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยโอกาสที่มันจะรั่วมันมีสูงนะ เห็นไหมฮะมันจะมืดเลยเห็นไหมฮะ มืดเลย
มืดเลยก็คือเฮียหมายถึงว่ามืดก็คือ
เป็น slab
มีการตี
พื้น slab on beam ใช่ครับ
แบบ หล่อพื้นไว้แล้วนะคะแล้ว
ครับ slab on beam
ก็ หล่อไปพร้อมกับคานชั้น2เลย
ใช่หล่อไปพร้อมกันกับคานชั้น2นะครับ
เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นท่อฟ้าๆเนี่ยคือนั้นเป็นโซนห้องน้ำ
ใช่
เนี่ยเราก็จะคือหล่อไปเลยนะคะ
ครับฝังท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ที่เคยเจอเหมือนกันบางทีคือเขามากรีดฝังทีหลังอันเนี้ยหนักเลยครับ หนักเลย
เคยทำคลิปไปแล้ว
ใช่นะไปตามดูในคลิปได้นะครับนะฮะเห็นไหมฮะข้างบนนะฮะหล่อไปเลยที่เป็นพื้นสแลบ อันนี้เป็นระเบียง
อันนี้เป็นระเบียงนะคะเพื่อนๆ
นะครับเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับก็หล่อไปเลย นะครับ โอเคเนาะเล็กๆน้อยๆ
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันเช้านี้นะคะ
บ๊ายบายครับผม